สวัสดีค่ะจีจี้นะคะ วันนี้จะมารีวิวไอเทมสุดปังนะคะสำหรับผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าแบบจีจี้เลย ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ Super Cleanser ของราชเทวีคลินิกเลยค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะผู้หญิงนะคะจะชอบแต่งหน้าด้วยการแบบใช้รองพื้น มีคอนซีลเลอร์หรือเขียนคิ้วเป็นอายไลเนอร์ทาลิปสติกเนี่ยจริงๆแล้วการแต่งหน้าแน่นทุกวันนะคะแล้วเราไม่ทำความสะอาดผิวหน้าให้หมดจดมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาของผิวได้ ผิวอุดตันเป็นสิวตอนนี้ก็คือจะมีเป็นตัว Super Cleanser ของราชเทวีคลินิกตัวนี้เลยนะคะที่จี้เลือกใช้เพราะว่ารู้สึกว่าอ่อนโยนกับผิวหน้าไม่ทำให้หน้าแห้งตึง ผิวสดชื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสะอาดหมดจดแน่นอนค่ะก็คือเมื่อก่อนนะคะจี้เคยไปรักษาผิวหน้าเนาะที่ราชเทวีคลินิก พอเขาออก product มาใหม่ เราก็เลยมั่นใจว่าตัวนี้มันจะดีกับผิวหน้าเรามากๆ แล้วก็อ่อนโยนกับผิวหน้าเราอย่างแน่นอน ไม่ทำให้เกิดสิวไม่แห้งตึงแน่นอนค่ะ พูดไปจะหาว่าโมนะคะ เดี๋ยวนี้จี้จะมารีวิวให้ดูเลยว่า Super Cleanser ของราชเทวีคลินิกเนี่ยมันจะสะอาดหมดจดต่อหน้าของจี้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลย ก็คือเป็นการแต้ม ห้า จุดบนใบหน้านะคะ บีบ cleanser ลงมาที่นิ้วมือของเรา แต้มไปที่แก้มสองข้างนะคะ จมูก คาง แล้วก็หน้าผากของเราค่ะ step ที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นการนวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ เพื่อให้ makeup ของเราเนี่ยหลุดออกให้หมดนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งหรือสอง นาที step ที่สามนะคะ ใช้สำลีเปียกเช็ด makeup ของเราให้ออกอย่างหมดจดค่ะ ก็คือเช็ดแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็โชว์หน้ากล้องเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็คือให้ความรู้สึกว่าแบบมันออกหมดจดเลย เป็นการแบบ cleansing หน้าโดยที่เราอ่ะไม่ต้องใช้แรงเยอะด้วยเนาะ เพราะว่าเราแค่วนหน้าแค่ warm ประมาณหนึ่งหรือสองนาทีเอง แล้วทีเนี้ยเราก็ใช้แค่สำลีเช็ดออก ทีนี้ก็ออกหมดจดเลยค่ะ รู้สึกไม่ตึงเลย ฝากสาวๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แต่งหน้าแล้วต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาด ผิวหน้าสวยๆของเราเนี่ยจะได้อยู่กับเราไปนานๆ ส่วนใครที่กำลังมองหา cleanser ดีๆอยู่จีจี้แนะนำเลยนะคะ ตัว Super Cleanser ของราชเทวีคลินิกตัวนี้เลยค่ะ ใช้แล้วก็ผิวเป็นแบบนี้เลยใสปิ๊ง